คุณจตุพรล่ะคะ มีทัศนะต่อพรบสุราก้าวหน้านี้อย่างไรบ้างกับกระแสที่ว่าอุ๊ยถ้าแบบผ่านไปเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดการต้มเหล้าเถื่อนเดี๋ยวมันจะไม่ได้คุณภาพนู่นนี่นั่นและในท้ายที่สุดคิดว่าร่างนี้เนี่ยจะผ่านไหมกระดานทางการเมืองจะเป็นยังไงบ้างคะ
ผมก็คิดเหมือนพี่นกเขาอะคือ ไม่มีวันที่จะผ่าน
อืม
จริงอยู่นะครับตอนผ่านวาระแรกเนี่ย บรรดากลุ่มทุนทั้งหลายก็ยังชะล่าใจ โดยเฉพาะทุนเหล้าทุนเบียร์ทั้งหลายเนี่ย ซึ่งเป็นทุนที่ใหญ่มาก
ค่ะ อือฮึ
และก็เป็นรายได้มโหฬาร อย่างที่เราได้พูดก็คือว่าเงินมันเหลือไม่รู้จะทำยังไงซื้อแผ่นดินเนี่ย
อืม
นะครับรวมกันแล้วเป็นล้านล้านไร่ จากธุรกิจน้ำเมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตลอดระยะเวลาในภูมิปัญญาของชาวบ้านเนี่ย ซึ่งไม่เคยมีกฎหมายว่าเขากระทำความผิดมาชั่วกับชั่วกัน จนกระทั่งเนี่ยไปกราว่าเป็นความผิด เพื่อที่จะปิดนะครับบีบบังคับว่า ถ้าจะต้องกินเหล้ากินเบียร์หรือจะกินไวน์หรือจะกินอะไรก็ตามนั่น
ต้องมาซื้อ
จะต้องมาซื้อจากกลุ่มทุน
อืม
เท่านั้นทั้งที่เขามีปัญญา
อืม
ที่จะสามารถที่จะทำเองได้
ทำเอง ค่ะ
จริงอยู่นะครับ แม้ว่าจะมีการเปิดประตูให้ทำแต่เต็มไปด้วยเงื่อนไข
ใช่
ว่าจะต้องเป็นคนรวยเท่านั้นพึงที่จะกระทำได้
อืมอืม ค่ะ
ทำกินเองก็ไม่ได้
อืม
ทีนี้ภายใต้หลักที่ว่าไอ้คนทำอาหารกินเองเนี่ยมันไม่ใส่ยาพิษไปฆ่าตัวตาย ยกเว้นคนตั้งใจจะฆ่าตัวตายเนี่ยยังไงมันก็ตาย
ค่ะ
แต่ว่าเหล้าที่ชาวบ้านทำกินเองนั้นเนี่ย หนึ่งเนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม ซึ่งในแต่ละปีเนี่ยมีวัสดุต่างๆเนี่ยที่ล้นตลาดเป็นจำนวนมาก นะครับไม่ว่านับตั้งแต่ข้าวเจ้าข้าวเหนียว สับปะรดองุ่น หรือว่าผลไม้อื่นๆมากมายรวมกระทั่งกล้วยข้าวโพด
ค่ะ
ของพวกนี้สามารถทำเหล้าทำเบียร์ ทำไวน์ได้ทั้งสิ้น
อืมอืม
แต่ว่ากฎหมายมันห้าม
ค่ะ
นะครับเช่นว่าถ้าจะทำขายจะต้องกำหนดว่าจะต้องจดทะเบียนเงินทุนสิบล้านอย่างเนี้ย
อืม
จะต้องมีกำลังผลิตเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับล็อกจำนวนไม่สามารถทำกินเองได้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นเนี่ย บรรดา กลุ่มทุนน้ำเมาเนี่ย นะครับจึงครองพูดง่ายๆว่าครองอำนาจทางการเมืองและทุกกระบวนการ
อืม ค่ะ
เราได้วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันมาตั้งแต่ต้นว่าบรรดาหน่วยงานทั้งหลายเนี่ย นะครับต้องวิพากษ์ตรงตรงไปตรงมาแม้กระทั่งทหารในกองทัพหรือหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องทุกกระบวนการ คนไหนมีแวว
อืม
พวกนี้จะดูแลอุปถัมภ์ส่งเสีย นะครับทั้งที่เป็นรายได้ และตำแหน่งหน้าที่การงาน นะครับเรียงตามลำดับสืบทอด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผู้เสนอกฎหมายนี้คุณเท่าพิภพ สสก้าวไกลเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่มีวันที่จะมีความสัมพันธ์กับบรรดาทุนโรงเหล้าได้หรอก นะครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ที่เป็นนักเรียนทุนโรงเหล้า
อืม
แต่บรรดาผู้มีอำนาจ นะครับอย่างแท้จริงนั่นเนี่ย ก็ย่อมจะรู้ดีว่าตัวเองเป็นนักทุนนักเรียนทุนโรงเหล้าหรือไม่
ค่ะ
ตั้งแต่บัดนั้นจนกระทั่งบัดนี้เนี่ย
อืม
และมีการเรียกนะครับดังเช่นเอ่ยคำบุปการีหรือเปล่า คือหมายความว่านับถือยกย่อง
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การโหวตนี้ก็เป็นการอธิบาย ว่าใครเป็นนักเรียนทุนเหล้าบ้าง และทุนเหล้าจะเข้ามายังพรรคการเมืองอย่างไร
อืม อืม
อืม
ยิ่งใกล้การเลือกตั้งมากเท่าไหร่ บรรดาพรรคการเมืองเนี่ยทางเลือกหนึ่งในการระดมทุนเนี่ย
ค่ะ
คือการเข้าหากลุ่มทุนเหล้านะ
ใช่ใช่
อ
นะครับนอืกจากทุน
ม
สื่อสารทุนพลังงาน นะครับทุนอื่นๆแล้วเนี่ยนะครับบริษัทผู้รับเหมา สารพัดเนี่ย ดังนั้นเนี่ยนะครับในระยะเวลาที่เหลือสมมุติว่า เขาคิดการเลือกตั้งตามที่ว่าซึ่งมีอุปสรรคมากมายเนี่ย แน่นอนที่สุดเนี่ยการจัดความสัมพันธ์ ระหว่างนักการเมืองกับเจ้าสัวโรงเหล้าเนี่ยนะครับจะแผ่อิทธิฤทธิ์นี่ตอนปลายสมัยเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่
อืม
โรงเหล้ามีบารมีมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในสภาเราได้ยินคำว่ากล้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก่อนหน้าคำว่ากล้วยบรรดานักเลือกตั้งเขาใช้คำว่าศีลธรรม
อืม
เช่นว่าจะโหวต มีศีลธรรมหรือเปล่า ศีลธรรมก็มีมันมีค่าต่อกับกล้วยนะ นะครับคนภายนอกจะไม่เคยได้ยินคำนี้แต่นักการเมืองจะได้ยิน
เออ เออ
อืม
ว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันมีศีลธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องไหม
เออ
อ๋อ
ไม่ไม่ได้ศีลธรรมในความหมายของพระพุทธศาสนานะ
เออเออ
แต่เป็นความหมายเท่ากับกล้วยมันมีกล้วยเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่
เออ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้านะครับมีการแถลง ว่าพลเอกประยุทธ์ไม่เกี่ยวข้องเนี่ย ก็ให้เชื่อผลลัพธ์ตรงกันข้ามได้เลย
อืม
นะครับก็คือว่าผ่านยาก
อื
อืม
ยิ่งไม่เกี่ยวมากเท่าไหร่ยิ่งประโคมโหมข่าวว่าไม่เกี่ยวข้องไม่ยุ่งเกี่ยวไม่แทรกแซงมากเท่าไหร่เนี่ย
ม
อืม
อืม
ไม่ผ่าน
แต่มีโอกาสที่ภูมิใจไทยเขาจะแบบสวนกระแสแล้วมาโหวตให้กับทางก้าวไกลเป็นไปได้ไหมคะ
นะครับ คือทุกอย่างมันเป็นไปได้แต่ว่ารวมจำนวนแล้วเนี่ย
อืม
นะครับมันมีรูปแบบต่างๆอย่างที่บอกว่าตอนแรกเนี่ยทุนเหล้ามันยังไม่ทันตั้งหลัก
อ๋อ อืม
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 และมันคิดว่าไอ้บรรดารับนักเรียนทุนไปตั้งแต่การเลือกตั้งเนี่ย มันยังคิดว่าทุนนั้นยังออกอิทธิฤทธิ์ แต่สถานการณ์มันแปรเปลี่ยนก็ บรรดานักเลือกตั้งก็ต้องการเพิ่มทุน
อืม
นะครับเพิ่มเพิ่มทุนจดทะเบียน คือหมายความว่า ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เงื่อนไขการต่อรองในกระดานเลือกตั้งเนี่ย
อืม
ทำให้บรรดาพรรคการเมืองเจ้าของพรรคทั้งหลายเนี่ย ที่ต้องพึ่งเงินโรงเหล้าทั้งหลาย
อื
ซึ่งมีอยู่จริงนะครับและและเป็นหนทางแทบทุกพรรค
ค่ะ
นะครับที่จะต้องติดต่อโรงเหล้าเป็นหลัก
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าวันที่สองพฤศจิกายนเนี่ย เรื่องนี้ผ่านยากมาก
อืม
เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับ ผมอยากจะสื่อความไปยังบรรดานายทุนทั้งหลาย ประชาชนเขาไม่มีสิทธิ์สู้กับคุณหรอก
อืม
ทำไมเขาต้องกินเหล้าขาวที่ทำมาจากกากน้ำตาลนะ
อืม
อืม
ซึ่งคุณไม่ได้ช่วยอะไรชาวนาเลยนะ
ใช่
เหล้าเหล้าญี่ปุ่นต่างหากที่มาซื้อข้าวสารไทย
อืม
อืม
ทำไมคุณไม่เอาข้าวเจ้านะครับข้าวเหนียว นะครับไปไปทำเหล้าล่ะ แต่คุณต้องการประหยัดต้นทุนเนี่ย
อืม
ไปเอากากน้ำตาลมาทำเหล้าแล้วให้คนกินก็บอกว่ามีคุณภาพทั้งที่ชาวบ้านทำเองมีข้าวเองมี
อืม
อืม
ข้าวโพดมีสับปะรด
อืม
นะครับ มีผลไม้อย่างอื่นเองเขาจะเลือกนะครับสิ่งที่มีคุณภาพชีวิตของเขาเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์เลือกถ้าเขาไปทำ
อืม
ยิ่งทำขายด้วยนะยิ่งต้องสรรคัดสรรอย่างดี
คัดคัดสรรอย่างดี
อื
เออ
นะครับ
ม
คือทั้งโลกเนี่ยนะครับ คือในแต่ละพื้นที่มันก็มีขวดรูปแบบเฉพาะ สมมุติว่าในเขตพื้นที่นี่นะครับที่ทำ
ค่ะ
ขวดสวยๆเครื่องปั้นดินเขาเผาอะไรพวกนี้
เออ
ออกมาแบบแบบสวยๆเนี่ยครับ
มาครบวงจรเลยเออ
เวลาใครนักท่องเที่ยวมาก็จะซื้อเป็นที่ที่ระลึกนะครับภูมิปัญญามันจะยกระดับไป
ใช่ใช่
อืม
นะครับแล้วก็มีผลไม้ที่มีความหลากหลาย
อืม
ค่ะ
มากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสุราที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ย
อืม
เอาจีนเหล้าเหมาไถเนี่ย
อ่า
ขวดเป็นหมื่น
ใช
อืมอื่ม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งที่เรากินก็คือเหล้าขาวธรรมดาเนี่ย
อืม
นะครับดีกรีมันแรงเข้าไปหน่อย
อืม
นะไม่ว่าวอดก้าของรัสเซียสาเกของญี่ปุ่น
อืม
อืมโซจู
ซึ่งมีหลากหลายยี่ห้อเป็นจำนวนมากภูมิปัญญามันยกระดับหรือไวน์อย่างฝรั่งเศสวันนี้ไวน์ก็ทั้งโลกแล้ว
ของเกาหลี ค่ะ ใช่
เพียงแต่ว่าของไทยมันถูกจำกัดไว้
อืม
ทั้งที่ชาวบ้านเนี่ยเขาสามารถที่จะพลิกแพลง นะครับไอ้วิไอ้ไอ้ที่กล่าวหาว่าใช้แลนเนต
ค่ะ
อืม
นะครับซึ่งเป็นยาฆ่าแมลงใส่ใครใครไม่จะกินอ่ะ ในทางปฏิบัติ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับปกติชาวบ้านเนี่ยเขาจะทำเหล้าไว้สำหรับเทศกาลต่าง
อือฮึ
ใช่
ๆนะครับแล้วก็บ่มไว้อะไรไว้ แล้วก็เป็นเหล้าที่ดีตื่นมาเนี่ยนะครับไม่ปวดหัว
เออ
ไม่อะไรสารพัดเพราะว่ามันเพียว
ที่เรียกกันว่าที่เรียกกันว่าแฮง
อืม
ๆอ่าแห้งเนี่ย
เออ เออ
แห้งเนี่ยมันมาจากสัดส่วนที่มันเป็นปัญหา
อ่า
การบ่มที่ไม่ได้ระยะเวลาการใส่สารอะไรสารพัดซึ่งเราไม่มีวันจะรู้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเหล้าฝรั่งหรือว่าจะเป็นเหล้าไทย
อืม
นะครับเหล้าไทยดูสัญญาการซื้อขายกากน้ำตาลจากโรงงานน้ำตาลเนี่ยก็จะรู้แล้วว่า ชาวนาไม่ได้ประโยชน์ ความเป็นจริงเนี่ยเขาควรเนี่ยนะครับในไทยท่ามกลางที่ชาวนามีรายได้น้อยเนี่ยมันควรต้องเอามาจากข้าวนะ
ใช่ใช่
แต่นี่ไปซื้อกากน้ำตาล
ค่ะ
อืม
เราก็เมาแบบกากๆอยู่นั่นนะ <laughs> คือนี่นี่คือโลกความเป็นจริง นะครับหรือว่าสับปะรดเนี่ยมันล้นตลาด
อืม
อืม
ชาวบ้านในภูมิปัญญาชาวบ้านแต่ละที่เนี่ย เราไปอำเภอหนึ่งเนี่ยเราก็อยากจะเหมือนเราไปต่างประเทศ
อืม
อืม
ไม่ต้องมากไปประเทศลาวเนี่ย
ค่ะ
ก็อยากจะกินเบียร์ลาว
อ่า
อืม
แต่เบียร์ลาวเจ้าของก็คือคุณเจริญนะ
ใช่ใช่
อืม
<laughs> เมื่อก่อนของคุณเปรมชัย แต่แต่ว่าโดยในนี่แต่ว่าโดยโดยความรู้สึกเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
นะครับโดยความรู้สึกเนี่ยเราก็อยากจะกินเบียร์ของยี่ห้ออย่าง
ใช่
เหมือนไปเขมรอยากกินอังกอร์เงี้ย
อืม
อืม
อืมอืม
หรือว่าเบียร์ชิงเต่าอะไรพวกเนี้ย
อืมอืมอืม
อืม
ไปจีนทั้งทีจะไปกินไฮเนเก้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่อ่ะ
เออไม่ใช่
อ่านี่นี่ยกตัวอย่าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราเองอยากจะเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ย นายทุนโรงเหล้าซึ่งคุณได้กำไรมากมาย
เออ
วันนี้คุณตายไปกลับ
ตายไปกลับ
หมื่นชาติตายไปกลับหมื่นชาติมาอยู่ที่เดิมนะ
อืม
ซึ่งในทางกฎแห่งกรรมมันเป็นไปไม่ได้เนี่ยแต่ว่าเอาละต่อของคุณเนี่ยต่อรองว่าเป็นเงื่อนไขพิเศษ
<laughs> ค่ะ
อืม
เออ
ตายกลับมาเป็นเจ้าของโรงเหล้าเหมือนเดิมเนี่ยหมื่นชาติก็ใช้ไม่หมดแล้ว
อืมอืม
เอาคุณไปชี้ที่ดินตรงไหนของคุณบ้างถ้าคุณจำได้ยกให้หมดเนี่ยถ้าจำไม่ได้ริบให้หมดเนี่ยนะชี้ผิดชี้ผิดริบ
อืม เออ ได้คืนอื้อเลยนะ
ริบอ่า
ได้คืนอื้อเลย
ได้คืนอื้อเลยมันจำไม่ได้
แต่ไม่แน่ชี้ตรงไหนอาจจะเป็นของเขาก็ได้นะ
บางบางทีเนี่ยนะครับไปติดต่อเห็นที่แปลงสวยๆไปติดต่อซื้อปรากฏว่าเป็นซื้อที่ที่ของตัวเอง
เออ เออ
<laughs> คือหมายความว่าแปลงนี้มันสวยจัง
เออ
<laughs> เอาไปติดต่อดิว่าใครใครเป็นเจ้าของ
อ่า
เท่าไรเท่ากัน
เออใช่
ไอ้นุ่นหายไปรายงาน
เรา
เออ
อ่าเป็นที่ของเป็นที่ของเป็นที่ของท่านครับเป็นที่ของท่านเอง
ของเรานี่แหละ
<laughs> คือมันจำไม่ได้ ส่วนชาวบ้านเนี่ยไม่มีที่ให้จำว่าที่ของตัวเองตรงไหน
ค่ะ
ใช่ไหมความจริงเนี่ยมันมันเกี่ยวพันการโลภการไม่รู้จักพอเนี่ย
อืม
ซึ่งความจริงเนี่ยนะครับถ้าเป็นทุน ระดับโลกเนี่ย สังเกตดูเวลาเขาให้กับสาธารณะนี่เขาให้เป็นจำนวนมาก
โอ้ ใช่ใช่ให้
ใช่ใช่
นะครับมากกว่าที่มีอยู่
เยอะ
อืม
อืม
แม้กระทั่งดาราฮ่องกงเนี่ยอย่างโจเหวินฟ้าเนี่ย
เออ
อืมอืม
นะครับเขาก็ให้มากกว่าที่เขาจะใช้
ค่ะ
อืม
แต่ของไทยเนี่ยมันให้น้อยแบบให้แบบละเมียดละเลียดเฉียดนะครับถ้าเป็นถ้าเป็นเบียร์ก็ให้เฉพาะเท่ากับฝาขวด
เออ
<laughs> คืออันนี้คือโลกความเป็นจริง นะครับความคับแคบคือหมายความว่าคุณจะรวยไปทำหอกอะไร คือหมายความว่า
เออ
คุณจะใช้ยังไงเอาวันวันหนึ่งนี่ คุณจะไปซื้ออะไร นะครับคุณไม่มีอะไรจะต้องซื้ออีกแล้ว นะครับคุณก็บ้าซื้อที่ดินเลอะเทอะไปหมดจนกระทั่ง คุณจะตั้งจังหวัดตั้งอะไรกันไปได้แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราเองก็เห็นว่า ความเป็นจริงเนี่ยประชาชนก็ไม่ได้ไปแย่งอะไรคุณเลย
อืม
แต่ว่าประชาชนก็ควรจะมีมีทางเลือกไหม
ค่ะ
เออ
ว่าเขาจะกินในสิ่งที่เขาเขาควบคุมได้
ใช่ อืม
อืม
นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการให้ประชาชนทำเหล้าขึ้นมากินเองไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคนจะเมาทั้งประเทศคนไม่กินก็คือไม่กิน
อืม
อืมอืม
อืม
คนกินเนี่ยนะครับไม่ทำเองมันก็ไปซื้อ
อืม
ค่ะ
แล้วคนที่ทำเองกินมันจะมีน้อยมากแต่คุณไปปิดกั้นเขาทำไม
อือฮึ
อืม
แล้วเขาจะทำขายแค่สิบขวดคุณไปกำหนดเพดานเขาได้ยังไงว่าจะต้องโรงงานจะต้องมีเจ็ดคนโรงงานจะต้องมีเครื่องจักรจำนวนเท่านู้นเท่านี้
เออ
อืม
นะครับเขาจะทำขายวันละสิบขวดไปยุ่งอะไรกับเขาอ่ะ
ค่ะ
สิบขวดก็พอแล้ววันหนึ่งเขาเขายังชีพได้แล้วและคุณภาพแล้วเขา
เออ เออ
อือฮึ
ก็อยู่ในพื้นที่ไม่ใส่ยาไม่มีอะไรเนี่ย
อืม
นะครับคือสิ่งเหล่านี้เป็นความงดงาม
ค่ะ
แต่ถ้าว่าเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่าประเทศที่ปกครองโดยทุนเนี่ย มันไม่ปล่อยเลยนะ
ไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยให้ประชาชนหายใจ
ไม่ปล่อยเลย
ใช่ใช่
เหมือนร้านสะดวกซื้อนะครับการ ควบรวมของร้านยักษ์ใหญ่ค้าปลีกยักษ์ใหญ่เนี่ย
อืม
ปั๊มน้ำมัน ยักษ์ใหญ่เนี่ย
อืม
อืม
มันทำลายเนี่ยนะครับทำลายโชห่วย
อืม
ทำลายร้านอาหารร้านข้าวต้มในอำเภออะไรพินาศย่อยยับหมดอยู่แล้ว
ค่ะ
มันไม่เหลืออะไรอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกำลังอย่างไรประชาชนก็สู้คุณไม่ได้อยู่แล้ว
อืมอืม
นะครับและมันจะมีสักกี่คนที่เขาจะทำ
อืม
ยกเว้นคนที่มันมีภูมิปัญญา
ค่ะ อืม
อืม
และที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ มันดีกับคุณด้วย วันหนึ่งคุณเห็นนะคุณก็ไปเจรจากับเขาดิ
ค่ะ
อืม
อืมอืม
ว่าเขาไปคิดสูตรอะไรขึ้นมาได้เนี่ยเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับแล้วก็มีลักษณะพิเศษ นะครับของอำเภอนี่โอ้มันสุดยอดเลยใครก็อยากเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่มอมเมาประชาชน
ค่ะ
เพราะว่าถ้าจะมอมเมามันมอมเมาอยู่แล้ว
ใช่
กำลังผลิตมันล้นอยู่แล้ว
อืม
อืม
นะครับเราดัดจริตเรื่องนี้กันไม่ได้เพียงแต่ว่าการไม่รู้จักปล่อยวางของทุน
ค่ะ
ผู้มีอำนาจไม่ได้รับใช้ประชาชนแต่รับใช้ทุนตอบสนองทุน
อือฮึ อืม
อย่างที่บอกนะครับว่าทุนเนี่ยเขาเขาไม่มีทางจับฝ่ายเดียว
อืม
ค่ะ
เขาจับทั้งสองซีก
อืม
อ่า
นะครับซึ่งเราเองเห็นทุนพลังงานเนี่ยซ้ายฝ่ายค้านขวารัฐบาล
เออ เออ
อืม
ตัวประกบติดไอ้ห้อยไอ้โหนข้างซ้ายข้างขวาเลย
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นข้อพิสูจน์ผมวาดหวังว่า อยากให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย นะครับระหว่างมองหน้าเจ้าสัวโรงเหล้าเนี่ย
อืม
นะครับกลับมามองหน้าประชาชนตาปริบ
อืม
อืม
ที่เลือกพวกคุณ
ๆคุณควรจะมองประชาชนได้มากกว่า
ค่ะ
นะครับอย่าอ้างเรื่อง อย่าอ้างเรื่อง
ไม่ได้คุณภาพเหล้าเถื่อนนู่นนี่นั่น
มอมเมานู่นนี่นั่น นะครับแต่ว่าถ้าคุณอ้างเรื่องเรื่องศีลธรรมผมพอเข้าใจ <laughs> ถ้าไม่ใช่นักการเมืองจะไม่เข้าใจกันว่าศีลธรรม
เออ เออ
เรื่องนี้ไม่มีศีลธรรมเลยอ่าดีละเมื่อมีศีลธรรมเราก็จะได้ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา
เออ หางหางตานิดหน่อย
อ่า
ไว้ไม่มี
บอกว่าเรื่องนี้มีศีลธรรม ศีลธรรมขนาดไหนกี่กิโล อ๋อศีลธรรมโลเดียวมันมันจะได้เหรอมันศีลธรรมน้อยเกินไป ถ้าศีลธรรมสามโลก็ในระดับหนึ่ง
เอาพอได้พอได้พอได้
ถ้า นี่นี่วันนี้บอกว่าถ้าเรื่องนี้เต็มไปด้วยศีลธรรม ไม่ต้องพูดกล้วย
ค่ะ
นะครับศีลธรรมเต็มสภาขอให้เท่าพิภพเนี่ยนะ มันก็สู้เขาไม่ได้ผมก็ให้กำลังใจเขานะ
ค่ะ
มันจากคนที่มันมีหลักคิดทำเรื่องนี้ความเป็นจริงเนี่ยนะครับภูมิปัญญาชาวบ้านมันเต็มกันไปหมด
อ่า
อืม
อืม
แม้กระทั่งหลักคิดจะทำ ไวน์จากกัญชาอย่างเงี้ยเอานี่เราก็เห็นแล้ว
อืม
เอามาให้ลองดูมาพิสูจน์หลายๆคน
โอ้ไวน์จากกัญชาเหรอคะ
ก็คิดคนมาภูมิปัญญาชาวบ้านมันคิดได้ตลอดอะ
ใช่ใช่
อืมอืม
นะครับจะทำนู่นจะทำนี่สารพัดแต่ว่าประเทศนี้เนี่ยเรามันถูกปกคลุมเลยนะครับด้วยด้วยผลประโยชน์ของกลุ่มที่ได้ประโยชน์อย่างที่วันก่อนที่เราพูดว่า
อืม ค่ะ
โรงงานยาสูบซึ่งมันมีรายได้กับรัฐมโหฬาร
อืม
เอาบุหรี่นอกเนี่ยครับเข้ามาถล่มบัญชาการถล่มจนบุหรี่ไทยนี่ชิบหายไหววอดหมดจนกระทั่งเจ๊ง
อืมอืมอืม
อะไรที่อยู่ในมือรัฐนี่เจ๊งหมด
อืม
เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยทุนมันจัดการหมดเพราะว่าทุนมันควบคุมรัฐความจริงเนี่ยรัฐเนี่ย
อืม
นะครับมันมีความพร้อมมากที่สุดไม่มีอะไรใหญ่กว่ารัฐ
ค่ะ
แต่ว่าที่มันทำไม่ได้เพราะรัฐไปสยบยอมไปรับผลประโยชน์โดยเฉพาะเรื่องศีลธรรมจากทุน
ใช่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นศีลธรรมนำโลกาก็ไม่ได้หมายความว่า
เออ
ศีลธรรมคือศีลธรรม ศีลธรรมคือกี่กิโล